อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะ พอดีว่าผมขับรถมาถึงตรงนี้แล้วผมก็เลย นะ อยากจะเล่าอะไรให้ฟังนะว่า เอ๊ะทำไมสาเหตุอะไรทำไม อ่ามีการเอาท่อมาเสริมนะฮะ มีการเอาท่อมาเสริมเนาะ นะซึ่งตอนแรกมันถนนถนนที่วิ่งเข้าตัวเนี้ยมันมันเท่านี้เองนะ เอฟ ซี นะมันประมาณนี้นะ แต่นี่มีการเสริมขึ้นมา มีการเสริมความกว้างนะ ฝั่งฝั่งพี่เน่งก็เหมือนกันมีการเสริมความกว้างนะครับ นี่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 ซึ่งตอนแรกถนนถนนที่ เราทำเข้าไปข้างในเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนี้ใน เอฟ ซี มันจะแคบๆนะ มันจะแคบนะฮะ รถไม่สามารถสวนกันได้แต่ตอนนี้คือสามารถสวนกันได้นะ สามารถสวนกันเข้าออกได้นะท่านผู้ชม ฮะ แล้วเราจะพาไปดูความแตกต่างอันนี้คือเสริมมาแล้วนะ เอฟ ซี เสริม เสริมท่อมานะครับเสริมท่อมา ให้มันใหญ่กว่าเดิมนะ อันนี้ก็เหมือนกันทางเข้าตรงนี้ก็เหมือนกันเสริมท่อนะครับ เสริมท่อมาให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ นะ ส่วนอันนี้ไม่ได้เสริมนะ เอฟ ซี อันนี้ไม่ได้เสริมก็จะเล็กๆนะ ตอนแรกทางเข้ามันประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทางเข้ามันเท่านี้นะ มันเล็กๆเท่านี้เนาะคือรถขับเข้าไปได้คันเดียวนะ เอฟ ซี ไม่สามารถสวนทางกันได้ นะครับแล้ววันที่มีงานนะ วันที่มีงานนี่เล่าให้ฟังเนาะ วันที่เรามีงานรถแห่นะ เอฟ ซี ท่านนะ มันเกิดปัญหานะครับ นะ วันที่เรามีงานรถแห่นะ มันเกิดปัญหาก็คือรถ แขก ผู้มีเกียรตินะ ขับ ขับเข้ามาหรือขับเข้าออกนี่แหละ มันทางทางมันอาจจะเล็กไปหรือยังไงไม่รู้นะเพื่อนขับรถตกตกตรงนี้ เอฟ ซี ล้อมันตกข้างหนึ่งนะ ล้อมันตกข้างหนึ่งนี่นี่หลักฐานยังอยู่อยู่เลยนี่ นี่ นี่เห็นไหมนี่ ล้อมันตกมาตรงนี้ข้างหนึ่งนะ เออ ล้อมันตกมาตรงนี้ข้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอ่อ รู้สึกว่าอ่ะมันแคบไปนะมันอาจจะเลี้ยวรถไม่สะดวกอาจจะแบบ เอ่อมัน สำหรับคนมือใหม่หรือคนที่เขาไม่ค่อยชินทางแคบๆเขาอาจจะ เอ่อเลี้ยวตก เพราะฉะนั้นก็เลยมีเสริมเสริมให้มันใหญ่เท่ากับถนนนี่เลยนี่ความความความใหญ่นี่เท่ากับถนนนี่เลยตอนนี้ ถนนนี่ใหญ่เท่าไหร่ไอ้ทางเข้าตรงนี้ก็ใหญ่เท่าเท่าถนนเลย นะครับก็เสริมเข้าไปนะ เออเสริมสองสองสองอันโน่นด้วยอันนี้ด้วยนะครับส่วนอันนี้ไม่ได้เสริมนะ อันนี้คือเท่านี้ผมว่าก็สวยแล้วนะจริงๆผมก็ขับตลอดนะ เอฟ ซี จริงๆผมขับเข้าออกเข้าออกตลอดผมก็ไม่ตกนะคืออาจถ้าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอาจจะตกเนาะ นะถ้าเป็นมือเดิมๆมือเก่าๆนะก็อาจจะไม่เป็นไร นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการเสริมเป็นที่เรียบร้อย อู้ท้องฟ้าสวยงามนะท่านผู้ชม อุ้ยท้องฟ้าสวยจังเลย โอ้ท้องฟ้าสวยเว้ย เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้น ท้องฟ้าสวยๆนะท่านผู้ชม เราไปถ่ายตรงองค์ปู่ดิท้องฟ้าสวยแค่ไหน นี่ท้องฟ้าสวยนะ ตรงลานองค์ปู่กว้างใหญ่มากเลย เอฟ ซี ผมบอกตรงว่ากว้างกว้างแล้วก็สวยสวย นะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นแบบจุดชมวิว ได้เลยนะ ดู เอฟ ซี ดู สวยไหมล่ะ ท้องฟ้ารู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่สวยมากเลยวันนี้ นี่ดู เอฟ ซี นี่ดูท้องฟ้าซะก่อน ดูท้องฟ้าแล้วดู ลานจอดรถ นะครับ อลังการนะ อือหือสวยงาม เป็นไง เอฟ ซี ลานจอดรถใหญ่ไหม ใหญ่สุดๆ ดูสุดลูกหูลูกตา ถ้าใครที่จอดรถ ฝั่งพี่หนึ่งแล้วจะเดินมาตรงนี้โอ้โหบอกตรงว่าลิ้นห้อยนะ เอฟ ซี ไกลมาก ลานจอดรถเรากว้างนะเพียงพอ วันนั้นสังเกตวันวันที่มีงานวันนั้นเป็นวันที่รถมาเยอะที่สุดแล้วนะ เอฟ ซี นะครับวันนั้นเป็นวันที่มีรถมาเยอะแล้ว นะครับผมก็เอาโอ้ลานจอดรถเราจะเต็มอะไรหรือเปล่าไม่เต็มนะ เอฟ ซี เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อความต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง ที่จอดรถเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากหรือรองรับการจัดงานที่แบบ ต้องมีรถมาจอดเยอะๆได้สบายใจหายห่วงนะ เอฟ ซี ว่ารถน่าจะจอดได้เป็นร้อยๆคันอะ เกินร้อยอะข้างในนู้นก็จอดได้อีกอะนะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะที่จอดรถอะขยับเข้าไปฝั่งโน่นก็จอดได้อีกนะ จริงๆมันจอดได้หมดแหละนะครับ อืม ที่จอดรถเยอะดีชอบ ก็เป็นประวัติศาสตร์เนาะที่พวกเราได้มาร่วมสร้างอุ้ยท้องฟ้าทำไมมันดู สวยจังเลยวะ ดูแปลกๆเลยเนาะท้องฟ้า ท้องฟ้าดูแปลกๆเลย มันยังไงวะท้องฟ้านี่ ดูท้องฟ้าเลยสิท่านนะสวยงาม อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ดอกทานตะวันก็เริ่มออกมาแล้วเนาะ นี่ ดอกทานตะวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ